อืม โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเยี่ยมเลยผ่อนคลาย
ครับก็ผ่อนคลายได้
กล้ามเนื้อที่มันตึงได้เยอะเลยเนาะ ขอขอบคุณ
ไม่ได้เต็มที่มันนอน <laughs> แล้วก็ผ่อนคลาย
ครับผมครับผมอันนี้ก็ อ่าขายได้ระดับหนึ่งเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับผมครับผมขอบคุณอ่าทางคุณพี่มากเลยนะครับเดินทางมาจากพัทยาของท่าน
ครับ
เป็นผู้พิการทางสายตาท่านมา บริการให้กับเพื่อนพนักงานที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากศรีราชา นะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวันที่ศุกร์ที่สองที่ผ่านมา
ครับ
นะครับจนไปถึงสิ้นเดือนนี้มั้งครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ โปรโมชั่นที่ทางเขาเรียกว่า
ครับ
ทาง โรงกลั่นจัดให้นะครับ เรียกว่านำเอา หมอนวดนะครับแผนไทย
แพทย์แผนไทย
แพทย์แผนไทยมาบริการนวด สุขภาพให้กับเพื่อนพนักงานที่ที่โรงกลั่นนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพของพนักงานตรงนี้นะแล้วก็ขอขอบคุณ หมอนวดนะครับที่เดินทางมาจากพัทยาด้วยนะครับทั้งสองท่านนะครับ บริการเป็นพนักงานถึง โรงกลั่นเลยนะครับรู้สึกผ่อนคลายได้มากเลยนะผมมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่อยู่พอดีเลย เดี๋ยวว่าได้ใช้บริการแล้วรู้สึกว่า ผ่อนคลายขึ้นมาก ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ครับ